แพ้มาเที่ยวผับครั้งแรก
สนใจเด็กเอ็นผู้ชายหรือเปล่านะ
แพ้หนูสนใจไหมหนูสนใจไหมเดี๋ยวพี่จ่ายให้
สนใจไหมครับสนใจเด็กเอ็นผู้ชายไหมตอนเด็กเอ็นผู้ชายยืน
สนใจไหมลูกเดี๋ยวพี่จ่ายให้
สวัสดีนะครับน้องแพ้น้อยหนูชื่ออะไรครับ
ไม่แต่จริงๆแพ้ก็แบบเข้ามาหายนี่ไม่ใช่หรอ
เหมือนว่า
สวัสดีครับแพ้สวัสดีครับ
หนูมาดูงาน
ลี
มาดูงานเหรอครับ
ใช่ครับ
ถ้าดูงานมันต้องขึ้นห้องด้วยสิ
มีใครสนใจเด็กเอ็นผู้ชายด้วยไหม
อันนี้สนใจแบบไปดูงานบนห้องกันหรือเปล่านะครับ
ดูเกรงใจ
มีใครเด็ก
หนูให้พวกพี่เขาแนะนำตัวเร็ว
โอเคครับ
ฮัลโหลครับได้ยินไหม
ได้ยินครับ
สวัสดีครับ
เสียงเป็นอะไร
นะครับ
แพ้เสียงเปลี่ยน
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
มาแล้วสวัสดีครับเจ้าแพ้น้อยพี่ชื่อซีโร่นะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
โอ้ครับผม
แพ้เสียงเปลี่ยน
ขอบคุณเช่นกันครับ
อันนี้ได้ยินเสียงเขาไหม
อะไรแบบนี้นะ
มาแล้วค่ะ
ได้ยินครับเต็ง bunnytown ให้คุณมากกว่าเดิม เข้าวันนี้กรอกโค้ดรับอาวุธคีร้อยทันที แถมยังมีกิจกรรมใหม่อีกเพียบไม่ว่าจะเป็น free for all ตู้กันนัวชามหรือเต้นสนุกสนุกๆแบบออดิชั่นสมัยก่อน และตั้งแต่วันนี้การ AFK สามารถ craft เพนก่อ AD ได้แล้ว เล่นง่ายขนาดนี้ยังไม่มาอีกหรอ bunnytown ฟรี whitelist นะ
ครับยินดีต้อนรับนะครับ ผมชื่อว่าซึงกินะครับผม
ขอบคุณที่เลี้ยงหนู ให้หนูได้มีประสบการณ์ดีๆ ในชีวิต
ไว้เจอกันนะครับน้องแพ้
เจอกันครับพี่สุดหล่อ
ครับครับสวัสดีครับ
วู้วู้วู้ลมดีเว้ย